เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมรังสรรค์เพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Vios ปี 13 1.5J นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผม กับราคาพิเศษและก็ออปชั่นของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรถกันนะครับผม รถคันนี้ผมจะรีวิวอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับผมลูกค้าครับดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับผมกับรถ Vios 1.5J ปี 13 นะครับผมราคา 285,000 บาทนะครับราคาพิเศษค่างวด 5,000 กว่าบาทนะครับผมลูกค้า มีรายได้หมื่นต้นๆก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมก็ดีไซน์ นะครับด้วย Vios Minor Change นะครับผมไฟหน้า Multi Reflector นะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้านะครับผมที่ดีไซน์ในเรื่องของกันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้าต่างๆนะครับสวยงามนะครับผมรถคันนี้บอกได้เลยว่า ใหม่มากนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับผมก็ยังเป็นล้อเดิมอยู่นะครับเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับผม เดิมๆจากโรงงานยางใหม่ๆปีลึกๆเลยนะครับผมก็คือดอกยังลึกอยู่เลยนะครับผมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการลดราคาประหยัดนะครับ ปีใหม่ราคาประหยัดส่งถูกนะครับผม นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนในเรื่องของมือจับเป็นประตูโครเมียมมาแล้วนะครับผม สีบรอนซ์เงินนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับผมด้านท้ายก็จะมีในเรื่องของไฟท้ายนะครับไฟเบรกไฟถอยต่างๆครบหมดนะครับข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับแต่รุ่นนี้ก็จะต้องใส่หลอดเพิ่มเติมเองนะครับผมก็สามารถเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับ รถที่คันข้างหลังมาได้นะครับผมก็คือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ รถคันนี้รองรับ E20 นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับผมก็ นะครับดีไซน์ข้างนอกสวยงามสีไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับผมสีเดิมๆกันเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดต่อนะครับ ภายในนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับผมสีดำนะครับ ชุดควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ ขึ้นลง4บานเลยนะครับระบบเซ็นทรัลล็อก ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับผมเครื่องเล่น CD MP3 WMA Air Auto Gear Auto นะครับ4 สปีดด้วยกัน เบาะผ้านะครับหรือกำมะหยี่นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเรียกเลยนะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับสีทูโทนไม่มียุบไม่มีย่นไม่มีขาดนะครับผมรถน่าใช้มากนะ ไม่วิ่งน้อยด้วยสำหรับคันนี้นะครับผม ส่วนของ ด้านหลังของผู้โดยสารนะครับ ก็ ใหม่มากนะครับ ลูกค้าจ๋านี่ครับ ใหม่ๆเดิมๆเลยนะครับผมเบาะหลังเป็นเบาะผ้านะครับ ดูแลรักษาง่ายไม่ร้อนนะครับ ในกรณีจอดตากแดดต่างๆนะครับทำความสะอาดง่าย สามารถใช้น้ำยา เช็ดปัดถูได้เลยนะครับผม ส่วนห้องเก็บสัมภาระนะครับผมก็คันนี้นะครับจะมีถุงใส่ยางอะไหล่ให้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่แบบว่าถอดออกยากนะครับ ก็ใช้คันนี้นะครับ ก็มีถุงให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านหลังนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างสวยงามนะครับผมฝาท้ายไม่เคยถอดเลยนะครับ พวกรีซีทน็อตต่างๆ หมุดอาร์คนะครับ เดิมๆจากโรงงาน ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมนะครับ สวยงามมากด้านท้ายนะครับ เอาง่ายๆครับรถตัวนี้ไม่มีชนนะครับผมไม่มีชนตัดต่อกับสีเปลี่ยนเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นะครับผมห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับผมแล้วก็เป็น2ทางเลือกนะครับคันนี้มีการติดตั้งแก๊ส LPG มานะ การผ่านการตรวจเช็คมานะครับ หัวฉีดอะไรทุกอย่างใช้งานตามปกตินะครับผมแล้วก็เครื่อง ในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้านะครับผมคานหน้าคานซ้ายคานขวานะครับ หมุดอาร์คซุ้มล้อต่างๆอยู่ครบนะครับผม น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผม บอกได้เลยว่าภายในห้องเครื่องเนี่ยสะอาดเอี่ยมนะครับ แล้วก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับกับ Vios ราคาเบาๆ 285,000 บาท รถปี 13 นะครับ 2 ทางเลือกนะครับ น้ำมันแล้วก็แก๊ส LPG สามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย 95 สาขา 2 นะครับ สาขา 1 อยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรี ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากติดตามกดไลค์นะครับผม เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับ พบกับผมรังสรรค์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0863377326 ได้ครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ